สวัสดีครับ อยู่กับผมช่อง Visa สมิ Visa Birdy วันอีกนะครับ วันนี้จะมารีวิววิดีโอซีดีคาราโอเกะ เอ็มอรรถพลอัลบั้ม Spirit ครับ เป็นชุดที่สี่ครับ หน้าปกจะเป็นรูปพี่เอ็มขับรถอยู่นะครับ มุมซ้ายมีคำว่าคาราโอเกะแล้วก็คำว่าเอ็มอรรถพล Spirit แล้วก็ตัวเลขสี่เลข four four เลขสี่นะครับ เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็มีคำว่าเอ็มอรรถพลอัลบั้ม Spirit ภาษาไทยนะครับ มุมขวามีคำว่าคาราโอเกะรูปไมค์หัวตัว K นะครับ ข้างล่างจะมี จี เอ็ม Grammy เอ็ม จี เอ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาท แบงค์ Channel ครับ อันนี้คือโฆษณาสปอนเซอร์โดย บี ที ที Chroma Rising นะครับ ตรงนี้เขียนว่า พี ที ที คาราโอเกะทั้งไทยและอังกฤษ แล้วก็มีโฮมคาราโอเกะคาราโอเกะโฮมคาราโอเกะบ้านสีเขียวคาราโอเกะ for commercial ตึกสามสีนะครับ หลังปกจะเขียนว่าวิดีโอซีดีคาราโอเกะ เอ็มอรรถพล Spirit นะครับ เลขรหัสแผ่นกับเดือนปีที่จำหน่ายนะครับ ตรงนี้เหมือนกันแต่ว่าจุดนี้คือผิดผิดนะครับ เป็นตอยนะครับ จริงๆต้องเป็นตอตอคอนะครับ หลังปกมีรูปพี่เอ็มนะครับ มีรายชื่อเพลง สิบเอ็ด เพลงนะครับ โหลดเพลงรอสายเต็มเพลงและริงโทนของอัลบั้มนี้กดดอกจันหนึ่งสองสามโทรออก เอ เอส ดี Tag และ True Move นาทีละ สาม บาทไม่รวมค่าดาวน์โหลด เว็บไซต์ ดาราโอเกะ ดอท คอม สนุกทั้งร้องสนุกทั้งเต้น โชว์ลีลาเด่นๆในโลกออนไลน์ พาวคัลเลอร์ เอ็ม พี วัน Cavity Font Pad Digital Video Barcode นะครับ แล้วมีคอปปี้สแตมตรงนี้ครับ ชนิดสินค้า วี ซี ดี เพลงไทย วิธีใช้ผู้ดูผู้ฟัง ผลิต ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยสิบสอง จำนวน สิบเอ็ด เพลง มาจำหน่าย ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบสอง สงวนลิขสิทธิ์ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ความยาวในการเล่น ห้าสิบเอ็ด นาที สี่สิบหก วิ เจ้าของลิขสิทธิ์จัดจำหน่ายบริษัทเจียงกัมมี่จำกัดมหาชนที่อยู่บริษัทแล้วก็แกมแล้วก็ผู้ผลิตด้วยครับ อันนี้สามารถเล่นอะไรได้บ้าง แล้วก็เว็บไซต์ จี เอ็ม กัมมี่ ดอท คอม จี เอ็ม เมมเบอร์ ดอท คอม Official Site ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม อัตพล ดอท คอม ครับ ใบอนุญาตจะเขียนว่าวทจุดหกสามทับห้าสอง เอ็ม อรรถพล อัลบั้ม Spirit และที่เป็นการอนุญาตมือเสียเงินบริษัท จี เอ็ม กัมมี่จำกัดมหาชนครับ อันนี้น่าจะเปลี่ยนช่วงนี้แล้วช่วงปลายปีตุลาคมปีห้าสองนะครับ ส่วนตัวแผ่นเป็นแบบนี้นะครับ เป็นสีตรงตัวสกรีนสีดำมันเป็นคล้ายๆรูปทางอักษรนะครับ มี เอ็ม อรรถพลภาษาอังกฤษนะครับ Spirit มีโลโก้ VCD Karaoke Home Karaoke Karaoke Commercial เจมแกมมี่ เอ็ม จี เอ Symbol Excellent Compact Digital Video เอ็ม จี เอ อีกที่หนึ่งนะครับ เลขรหัสแผ่นกับเลขมารยาทแล้วก็ท่านสามารถนำเปแผ่นนี้ไปแพร่สิ่งแปลภาพได้นะครับ แผ่นก็ มาอยู่อาจจะมีมีรอยบ้างนะครับ ข้างหลังไม่มีอะไรมีแค่รูปพี่เอ็มครับ อันนี้เหมือนเดิมบ้านสีเขียวตึกสามสีใช้ยังไง แล้วก็หมายถึงอะไร แล้วก็ท่านสามารถเปิดเผยแพร่ได้ แล้วก็บทกำหนดโทษครับมีโลโก้ วี ซี คาราโอเกะด้วยนะครับ อันนี้คือสปอนเซอร์ พี ที ที Paloma Rising นะครับ Free Rising นะครับ เต็มรอบเต็มแรงนะครับ ตรงนี้ก็มีรูปอีกนะครับ เอ็มอรรถพลถือหมวกกันน็อกนะครับ อันนี้คือเครดิตในการทำอัลบั้มนี้ว่ามีใครบ้างนะครับ อันนี้ M Special Thank ขอบคุณใครบ้างนะ เอ็ม อรรถพลขอบคุณใครบ้างนะครับ ก็มีประมาณนี้ครับ ก็จบกันไปแล้วกับการ Review VCD Karaoke ชุดนี้ครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อๆไป ขอขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ